เบื้องหลังเงินลับของพระกลางสนามบินคือปริศนาที่ซ่อนอยู่ในเงามืดซึ่งเชื่อมโยงตั้งแต่ห้องวัดอันเงียบสงบไปจนถึงขบวนการลับข้ามชาติ ทุกเหรียญทุกธนบัตรที่ซุกซ่อนเอาไว้มีเรื่องราวที่พร้อมจะเปิดเผย แต่คำถามคือ ใครกันแน่ที่กล้าพอจะเปิดประตูแห่งความจริงนี้ และเมื่อมันถูกเปิดออกคุณอาจไม่สามารถมองพระในสายตาเดิมได้อีกต่อไปสนามบินดอนเมืองในเช้าวันนั้นคึกคักเหมือนเช่นทุกวันผู้คนเดินสวนกันไปมาพร้อมกระเป๋าเดินทางเสียงประกาศเที่ยวบินดังสลับกับเสียงลากกระเป๋า แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นกลับมีเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นพระภิกษุรูปหนึ่งในผ้าเหลืองอร่ามเดินอย่างสงบไปยังจุดตรวจสัมภาระสายตาของผู้โดยสารหลายคนหันมามองด้วยความเคารพแต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกลับสังเกตเห็นบางสิ่งผิดปกติกระเป๋าสะพายของพระรูปนั้นดูหนักเกินกว่าที่คาดว่าจะเป็นของจำเป็นสำหรับการเดินทางของพระเมื่อผ่านเครื่องสแกนเจ้าหน้าที่ขอเปิดกระเป๋าตรวจสอบภายในกลับพบซองเงินหานานาจำนวนมากซ่อนอยู่ในเสื้อผ้าการค้นพบนี้ทำให้บรรยากาศรอบตอนเงียบลงทันทีพระรูปนั้นพยายามอธิบายว่าเงินเหล่านี้เป็นเงินทำบุญจากญาติโยมแต่เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งข้อสงสัยเพราะจำนวนเงินมหาศาลเกินไปและไม่มีเอกสารยืนยันที่ชัดเจนข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วบางคนกระซิบว่าพระรูปนี้อาจเกี่ยวข้องกับขบวนการฟอกเงินบางคนก็เชื่อว่าเป็นเงินที่ตั้งใจนำไปใช้เพื่อการสร้างวัดในต่างประเทศทว่าความจริงเบื้องหลังยังไม่มีใครรู้แน่ชัดเสียงวิจารณ์ดังขึ้นเรื่อยๆทั้งในสนามบินและในโลกออนไลน์เจ้าหน้าที่ตำรวจพิเศษถูกเรียกเข้ามาร่วมตรวจสอบพวกเขาขอสัมภาษณ์พระรูปนั้นในห้องแยกเพื่อเก็บข้อมูลอย่างละเอียดท่าทางของพระเริ่มเปลี่ยนไปจากความสงบเป็นความกังวลแววตาที่เคยมั่นใจกลับสั่นไหวเล็กน้อยทุกคำถามเหมือนกดดันให้เขาเล่าเรื่องที่ซ่อนอยู่ในใจระหว่างการสอบสวนเจ้าหน้าที่พบหลักฐานบางอย่างในโทรศัพท์มือถือของพระที่ไม่เพียงแต่เป็นรายชื่อผู้บริจาคแต่ยังมีข้อความสนทนาลับกับบุคคลที่ไม่มีใครรู้จักเนื้อหาสอบไปทางธุรกรรมที่ผิดกฎหมายเงินจำนวนมากถูกโอนเข้าออกจากบัญชีต่างประเทศอย่างต่อเนื่องสิ่งนี้ยิ่งทำให้คดีซับซ้อนขึ้นไปอีกเสียงฮือฮาในสื่อสังคมออนไลน์ดังขึ้นอย่างไม่หยุดหลายเพจข่าวนำเรื่องนี้มาวิเคราะห์กันอย่างดุเดือดบางคนมองว่านี่คือการใส่ร้ายพระเพื่อทำลายชื่อเสียงวงการสงฆ์ขณะที่อีกฝ่ายเชื่อว่าเป็นโอกาสที่จะเปิดโปงความจริงที่ซ่อนเร้นมานานในขณะที่การสอบสวนดำเนินต่อไปพระรูปนั้นเริ่มมีสีหน้าที่เคร่งเครียดมากขึ้นเสียงลมหายใจหนักขึ้นทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่หยิบหลักฐานขึ้นมาโชว์เจ้าหน้าที่คนหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกว่าเงินจำนวนนี้ท่านได้มาจากไหนและทำไมต้องซ่อนเอาไว้ในกระเป๋าเดินทางแทนที่จะฝากไว้ในบัญชีของวัดพระรูปนั้นนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะตอบว่าเงินนี้เป็นของญาติโยมที่ฝากให้ท่านนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในต่างประเทศแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ถามชื่อและข้อมูลของผู้ที่ฝากเงินมาท่านกลับให้ข้อมูลได้เพียงเล็กน้อยและไม่สามารถยืนยันเอกสารได้ทำให้บรรยากาศในห้องสอบสวนเต็มไปด้วยความกดดันในขณะเดียวกันด้านนอกห้องสื่อมวลชนจำนวนมากเริ่มปักหลักรอทำข่าว บางสำนักข่าวถ่ายทอดสดบรรยากาศให้ผู้ชมทั่วประเทศได้เห็นผู้คนต่างจับตามองว่าความจริงจะเป็นอย่างไร เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงตัดสินใจขยายผลไปยังบัญชีธนาคารและเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้อง พวกเขาพบว่ามีการโอนเงินไปยังหลายประเทศผ่านชื่อบุคคลที่ไม่มีตัวตนในทะเบียนราษฎร์และที่น่าตกใจคือบางบัญชีมีความเชื่อมโยงกับองค์กรเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติเมื่อหลักฐานเริ่มชัดขึ้นพระรูปนั้นก็เริ่มมีท่าทีลังเลเขามองลงพื้นอย่างยาวนานราวกับกำลังตัดสินใจว่าจะเล่าความจริงทั้งหมดหรือไม่ เสียงนาฬิกาในห้องสอบสวนเดินไปอย่างช้าๆและทุกคนรอคำตอบที่จะเปลี่ยนทิศทางของเรื่องราวทั้งหมดหลังจากความเงียบที่ยาวนานพระรูปนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาแดงก่ำเหมือนคนที่กำลังต่อสู้กับความรู้สึกข้างในเขาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่ท่านอยากให้เกิดขึ้นแต่ทุกอย่างมันซับซ้อนเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจเจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามขยับตัวเล็กน้อยเตรียมฟังทุกคำพูดอย่างตั้งใจท่านเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อนมีชายคนหนึ่งมาหาที่วัดพร้อมๆกับบริจาคเงินก้อนใหญ่เพื่อสร้างอุโบสถแต่แท้จริงแล้วเงินก้อนนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของข้อตกลงลับชายคนนั้นขอให้ท่านช่วยรับฝากและโอนเงินบางส่วนไปต่างประเทศโดยอ้างว่าเป็นเงินทำบุญเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนแรกท่านปฏิเสธแต่ชายคนนั้นกลับนำเรื่องบางอย่างในอดีตของท่านมาเป็นเครื่องต่อรองจากการถูกบีบคั้นและความกลัวชื่อเสียงของวัดจะเสียหายท่านจึงยอมทำตามโดยคิดว่าจะเป็นเพียงครั้งเดียวแต่เมื่อทำแล้วครั้งหนึ่งก็มีครั้งต่อไปตามมาอย่างต่อเนื่องเงินที่ไหลเข้ามามีจำนวนมหาศาลและถูกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางทุกครั้งที่ท่านต้องเดินทางไปต่างประเทศเจ้าหน้าที่ฟังแล้วมองหน้ากันด้วยความตึงเครียดเพราะสิ่งที่พระเล่าเริ่มสอดคล้องกับข้อมูลการโอนเงินที่พบก่อนหน้านี้และยิ่งน่าตกใจเมื่อพระเอ่ยชื่อชายคนนั้นซึ่งเป็นบุคคลมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองในหลายประเทศการเปิดเผยชื่อนี้เท่ากับว่าคดีนี้จะไม่ใช่เพียงเรื่องของพระคนหนึ่งแต่จะกลายเป็นคดีใหญ่ระดับนานาชาติทันทีด้านนอกห้องสอบสวนผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลหลุดบางส่วนจากวงในข่าวเริ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็วบนโซเชียลมีเดียผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่ามีพระอีกกี่รูปที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้และมีหน่วยงานใดที่ปกปิดเรื่องนี้มานานเจ้าหน้าที่ตัดสินใจขออนุมัติหมายค้นเพิ่มเติมเพื่อเข้าไปตรวจสอบภายในวัดของพระรูปนั้นพวกเขาพบห้องเก็บของลับที่อยู่หลังพระประธานในโบสถ์เมื่อเปิดออกมากลับพบกล่องเหล็กหลายใบภายในเต็มไปด้วยเงินสดสกุลต่างต่อทั้งดอลลาร์สหรัฐยูโรและเงินบาทรวมทั้งเอกสารการโอนเงินที่ชี้ชัดถึงการฟอกเงินในเครือข่ายข้ามชาติข่าวการค้นพบนี้สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วประเทศประชาชนบางส่วนรู้สึกผิดหวังและโกรธที่พระซึ่งควรจะเป็นผู้ละกิเลสกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการผิดกฎหมายแต่ก็มีอีกหลายคนที่สงสารพระรูปนี้เพราะเชื่อว่าท่านอาจเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมของผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลังในขณะที่ความจริงเริ่มปรากฏทีละน้อยเครือข่ายผู้มีอิทธิพลก็เริ่มเคลื่อนไหวเพื่อปกปิดเรื่องราวพยานบางคนถูกข่มขู่บางคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและเจ้าหน้าที่สอบสวนเองก็เริ่มได้รับคำเตือนให้ระวังตัวท่ามกลางแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง เจ้าหน้าที่สอบสวนเริ่มตระหนักว่าพวกเขากำลังเผชิญกับคดีที่ใหญ่เกินกว่าที่คิดไว้ตอนแรก ทุกการเคลื่อนไหวของทีมสืบสวนถูกจับตามองมีรถยนต์ปริศนามาจอดเฝ้าหน้าบ้านของเจ้าหน้าที่บางคนในยามค่ำคืน และสายลับที่แฝงตัวในทีมก็เริ่มส่งข้อมูลออกไปให้บุคคลภายนอกพระรูปนั้นซึ่งถูกควบคุมตัวไว้ชั่วคราว เริ่มมีพฤติกรรมหวาดระแวงมองไปรอบห้องขังราวกับกลัวใครบางคนจะเข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มการคุ้มกันตลอด 24 ชั่วโมง เพราะเกรงว่าท่านจะถูกปิดปากก่อนการพิจารณาคดีเสียงกระซิบระหว่างผู้คุมบอกว่ามีคนเสนอเงินก้อนโตเพื่อให้คดีนี้หยุดอยู่แค่นี้ แต่หัวหน้าทีมสืบสวนยืนยันว่าจะเดินหน้าจนกว่าความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผยในอีกด้านหนึ่ง นักข่าวสายสืบเจาะกำลังตามรอยเส้นทางการเงินที่โยงไปยังบริษัทในเครือข่ายออฟชอร์เขาพบว่ามีการใช้ชื่อองค์กรการกุศลบังหน้าเพื่อโอนเงินเข้าออกอย่างเป็นระบบ และเงินเหล่านี้บางส่วนถูกใช้ซื้อที่ดินจำนวนมากในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มอิทธิพลเดียวกันคืนหนึ่ง ขณะที่เจ้าหน้าที่เตรียมรวบรวมหลักฐานชุดใหญ่เพื่อนำไปยื่นต่อศาลไฟฟ้าในอาคารที่เก็บเอกสารสำคัญเกิดดับกระทันหันตามมาด้วยเสียงระเบิดเล็กต่อที่ทำให้ห้องเก็บหลักฐานบางส่วนเสียหายเอกสารหลายชุดหายไปพร้อมกับฮาร์ดดิสก์ที่บันทึกข้อมูลการโอนเงินทั้งหมด โชคยังดีที่หัวหน้าทีมเคยทำสำเนาเก็บไว้ลันบบในที่ที่ไม่มีใครรู้เมื่อหลักฐานสำรองถูกนำออกมา เจ้าหน้าที่จึงได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเงินจำนวนมหาศาลที่พบในกระเป๋าของพ่อลูกนั้นเป็นเพียงเศษเสี้ยวของการฟอกเงินทั้งระบบ เบื้องหลังยังมีนักการเมืองระดับสูงนักธุรกิจพันล้าน และแม้กระทั่งบุคคลในองค์กรบังคับใช้กฎหมายบางคนเกี่ยวข้องอยู่ด้วยความลับที่ไม่มีใครรู้กำลังจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน แต่ทุกคนในทีมก็รู้ดีว่าหากพวกเขาก้าวพลาดเพียงก้าวเดียวอาจต้องแลกด้วยชีวิตรุ่งเช้าวันถัดมา การพิจารณาคดีครั้งแรกถูกจัดขึ้นภายใต้การรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดศาลเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ติดอาวุธ นักข่าวและประชาชนที่มารอดูว่าความจริงจะเป็นอย่างไรพระรูปนั้นถูกพาออกมาจากห้องควบคุมด้วยสีหน้าซีดเผือดและแววตาที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล เสียงกล้องถ่ายรูปดังรัวไม่หยุดเหมือนฝนโปรยลงมาบนพื้นห้องพิจารณาหัวหน้าทีมสืบสวนลุกขึ้นยืนต่อหน้าผู้พิพากษาและเริ่มนำเสนอหลักฐานทีละชิ้น ภาพถ่ายเอกสารการโอนเงินเส้นทางการเงินที่ซับซ้อนและรายชื่อบุคคลระดับสูงที่เกี่ยวข้องถูกฉายขึ้นบนจอใหญ่กลางห้อง ทุกคนเงียบกริบราวกับเวลาหยุดเดินทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของผู้พิพากษาดังขึ้น เสียงเรียกเข้าสนนแต่ทำให้ผู้พิพากษามีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเขาขอพักการพิจารณาเพียง 10 นาที แต่ในช่วงเวลานั้นเองไฟฟ้าทั้งศาลก็ดับลงกระทันหันเสียงโกลาหลดังขึ้นจากด้านนอก และมีรายงานว่ามีคนร้ายพยายามบุกเข้ามาในศาลเพื่อพาพระรูปนั้นหลบหนีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรีบกันฝูงชนออกไป และพาพระไปยังทางออกลับ แต่หัวหน้าทีมสืบสวนซึ่งรู้ทันแผนนี้จึงดักรออยู่และสามารถหยุดการหลบหนีได้ทันเวลาชายสวมหน้ากากที่พยายามพาพระหนีถูกจับตัวไว้ได้ และเมื่อถอดหน้ากากออกทุกคนในห้องถึงกับตะลึง เพราะเขาคือหนึ่งในผู้ช่วยของนักการเมืองชื่อดังที่ถูกเอ่ยชื่อในรายงานการสอบสวนเหตุการณ์ครั้งนี้ยิ่งตอกย้ำว่าคดีนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไป และแรงกดดันก็ยิ่งถาโถมเข้ามามากกว่าเดิมพระรูปนั้นในที่สุดก็ยอมรับสารภาพต่อหน้าศาลว่าเบื้องหลังทั้งหมดเป็นเครือข่ายการฟอกเงินข้ามชาติที่ใช้ศาสนาเป็นฉากบังหน้า และตัวท่านเองก็เป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆในเครื่องจักรอมหึมานี้เมื่อคำสารภาพถูกบันทึกอย่างเป็นทางการ สื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศต่างพร้อมใจกันนำเสนอข่าวนี้ไปทั่วโลกประเทศไทยต้องเผชิญกับคำถามใหญ่เกี่ยวกับการปฏิรูปวงการสงฆ์และการกวาดล้างอิทธิพลมืดที่แฝงตัวอยู่ในสถาบันศาสนาแต่แม้ความจริงจะถูกเปิดเผยก็ยังมีเงามืดอีกมากที่ยังไม่ถูกเปิดโปงและไม่มีใครรู้ว่าผู้ที่อยู่บนยอดสุดของเครือข่ายนี้จะถูกลากลงมาสู่แสงสว่างเมื่อได้หลายเดือนหลังการสารภาพของพระรูปนั้นคดีดูเหมือนจะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายหลักฐานถูกส่งต่อให้องค์กรระหว่างประเทศเพื่อติดตามเส้นทางการเงินแต่ทีมสืบสวนก็รู้ดีว่าภาพที่ทุกคนเห็นยังไม่ใช่ความจริงทั้งหมดคืนหนึ่งหัวหน้าทีมสืบสวนได้รับซองเอกสารปริศนาส่งมาถึงบ้านไม่มีชื่อผู้ส่งข้างในมีเพียงแฟลชไดรฟ์และข้อความสั้นๆที่เขียนด้วยลายมือว่าตัวจริงยังลอยนวลเมื่อเปิดแฟลชไดรฟ์ภายในเต็มไปด้วยเอกสารการโอนเงินและบันทึกการสนทนาลับที่ชี้ชัดว่าผู้ควบคุมเครือข่ายนี้ไม่ใช่นักการเมืองที่ถูกเอ่ยชื่อมาก่อนหน้านี้แต่เป็นบุคคลที่ไม่มีใครคาดคิดชื่อที่ปรากฏบนเอกสารคืออดีตพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสำคัญในองค์กรด้านศาสนาระดับชาติเขาเคยเดินทางไปต่างประเทศหลายครั้งในช่วงที่เครือข่ายการฟอกเงินกำลังเฟื่องฟูและในบันทึกการสนทนามีการพูดถึงโครงการสร้างวัดนานาชาติซึ่งแท้จริงแล้วเป็นเพียงข้ออ้างเพื่อหมุนเงินผ่านบัญชีต่างต่อทั่วโลกหัวหน้าทีมรู้ว่าข้อมูลนี้อันตรายเกินกว่าจะเก็บไว้เพียงคนเดียวเขาตัดสินใจติดต่อกับสื่อสากลเพื่อเปิดเผยเรื่องราวแต่ก่อนการนัดหมายเพียงหนึ่งวันเขากลับถูกติดตามโดยชายลึกลับสองคนบนมอเตอร์ไซค์ที่พยายามเข้ามาใกล้รถของเขาเหตุการณ์จบลงที่เขาสามารถหนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิดในวันถัดมาข่าวการสืบสวนเพิ่มเติมกลับเงียบหายไปจากสื่อไทยเกือบทั้งหมดมีเพียงสำนักข่าวต่างประเทศบางแห่งที่ยังรายงานต่อทำให้ประชาชนเริ่มสงสัยว่ามีการกดดันจากเบื้องบนเพื่อหยุดไม่ให้ความจริงเปิดเผยต่อไปพระรูปที่ถูกจับครั้งแรกยังคงถูกคุมขังในสถานที่ลับเพื่อความปลอดภัยเขาได้รับข่าวว่าตัวจริงยังคงอยู่เหนือกฎหมายและยังควบคุมเครือข่ายอยู่เหมือนเดิมทำให้เขาตัดสินใจเขียนจดหมายสารภาพทั้งหมดด้วยลายมือและฝากไว้กับทนายโดยมีเงื่อนไขว่าจะเปิดเผยต่อสาธารณชนหากเขาเป็นอะไรไปหลายปีผ่านไปคดีเงินลับของพระกลางสนามบินกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงเพียงในวงเล็กๆและในฟอรัมออนไลน์บางแห่งหลักฐานหลายชิ้นที่เคยสร้างความฮือฮากลับถูกเก็บเข้าตู้และปิดผนึกโดยคำสั่งลับของผู้มีอำนาจแต่เงาของความจริงยังคงตามหลอกหลอนคนที่เคยเกี่ยวข้องกับคดีนี้วันหนึ่งนักสืบอิสระชื่อกิตติอดีตตำรวจที่ลาออกเพราะผิดหวังในระบบได้รับอีเมลปริศนาเนื้อหาเป็นเพียงประโยคสั้นต่อว่าคดีสนามบินยังไม่จบและมันใหญ่กว่าที่คุณคิดพร้อมแนบไฟล์เอกสารเก่าๆที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสวนกิตติจำได้ทันทีว่ามันคือคดีดังเมื่อหลายปีก่อนและสิ่งที่น่าสนใจกว่าคือมีข้อมูลใหม่ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะข้อมูลเหล่านั้นชี้ไปยังเส้นทางการเงินที่โยงกับมูลนิธิด้านการศึกษาและการกุศลหลายแห่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งถูกใช้เป็นทางผ่านในการหมุนเงินข้ามประเทศข้อมูลยังเปิดเผยชื่อบุคคลสำคัญในวงการธุรกิจและศาสนาที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องกิตติเริ่มสืบจากเงื่อนงำเล็กต่อที่ได้เขาเดินทางไปยังหมู่บ้านห่างไกลในประเทศเพื่อนบ้านที่ซึ่งมีวัดใหญ่ตั้งอยู่กลางภูเขา วัดแห่งนั้นหรูหราจนเกินกว่าที่จะเกิดจากการบริจาคธรรมดาภายในมีพระและคนงานหลายสิบคน แต่บรรยากาศกลับเงียบและเย็นชาจนผิดสังเกตคืนหนึ่งกิตติแอบสังเกตเห็นรถบรรทุกขนกล่องลักเข้าไปในโรงเก็บของหลังวัด เขาตามเข้าไปจนเห็นว่าภายในเต็มไปด้วยเงินสดสกุลต่างประเทศและทองคำแท่งจำนวนมากพร้อมเอกสารที่มีตราประทับขององค์กรศาสนาระดับชาติเมื่อกิตติพยายามเก็บหลักฐาน เขาถูกชายฉกรรจ์หลายคนล้อมและเตือนด้วยน้ำเสียงเย็นว่าถ้าอยากมีชีวิตอยู่อย่าแตะต้องเรื่องนี้ แต่แทนที่จะถอยกิตติกลับรู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าใกล้หัวใจของเครือข่ายนี้มากขึ้นทุกทีเขาตัดสินใจติดต่อคนในเครือข่ายสื่อสากลเพื่อเตรียมปล่อยข้อมูลทั้งหมดสู่สาธารณะ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือทุกการเคลื่อนไหวของเขาถูกติดตามผ่านโทรศัพท์และกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ทั่วเมืองกิตติหยุดหายใจไปชั่วขณะเมื่อเสียงเคาะประตูดังขึ้นซ้ำแต่ในความเงียบของค่ำคืนฝนตกเขาค่อยๆเดินไปใกล้ประตูมือหนึ่งจับกระเป๋าเอกสารที่บรรจุหลักฐานทั้งหมด อีกมือเอื้อมไปหยิบปืนพกเก่าๆที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะเขาไม่เปิดประตูทันทีแต่ชะโงกมองผ่านช่องตาแมว สิ่งที่เห็นทำให้หัวใจเขาเต้นแรงด้านนอกมีชายสองคนยืนอยู่ในชุดสูทสีดำหน้าตาไร้ความรู้สึก ร่มสีดำในมือหยดน้ำฝนลงพื้นช้าๆพวกเขามองตรงมาที่ช่องตาแมวราวกับรู้ว่ากิตติกำลังจ้องอยู่ชายคนหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเรียบคุณมีบางอย่างที่ไม่ควรมีส่งมันมาแล้วทุกอย่างจะจบกิตติถอยหลังไปสองก้าวสมองทำงานอย่างรวดเร็ว เขารู้ว่าหากเปิดประตูเขาอาจไม่มีโอกาสออกไปจากที่นี่อีก แต่ท่านี้เขาต้องหาทางเอาหลักฐานออกไปให้ถึงมือสื่อให้เร็วที่สุดในจังหวะที่เขากำลังตัดสินใจ ไฟในห้องก็ดับลงอย่างกระทันหันเหลือเพียงแสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่างที่ส่องเข้ามาเงาสองล่างนอกประตูขยับเข้ามาใกล้ เขาได้ยินเสียงกุญแจหมุนอย่างช้าๆทั้งที่เขาไม่เคยให้กุญแจห้องนี้กับใครกิตติรีบหยิบแฟลชไดรฟ์และโน้ตหลักฐานสำคัญยัดใส่ซองจดหมาย เขียนเพียงคำว่าเปิดทันทีบนหน้าซองแล้วใส่เข้าไปในท่อส่งเอกสารที่เชื่อมไปยังห้องเพื่อนนักข่าวที่อยู่ตึกติดกันทันใดนั้น ประตูก็ถูกผลักเปิดอย่างแรงชายสองคนพุ่งเข้ามาในห้องกิตติหลบหลังตู้และวิ่งไปทางหน้าต่าง เสียงปืนดังขึ้นสองนัดกระสุนฝังลงผนังใกล้ศีรษะเขาเพียงไม่กี่เซนติเมตร เขากระโดดออกหน้าต่างลงไปยังตรอกแคบด้านล่าง ฝนยังคงตกกระหน่ำเขาวิ่งสุดแรงโดยไม่หันกลับไปมองแต่ในใจรู้ดีว่าพวกนั้นจะตามมาไม่หยุดจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการที่ตึกข้างต่อเพื่อนนักข่าวของกิตติได้รับซองจดหมายเขาเปิดดูและตะลึงกับสิ่งที่อยู่ข้างในนั่นคือเอกสารตัวจริงทั้งหมดที่สามารถโยงเครือข่ายฟอกเงินไปถึงบุคคลอันดับหนึ่งของประเทศชื่อที่ถ้าถูกเปิดเผยจะเขย่าโครงสร้างอำนาจทั้งระบบเพื่อนนักข่าวของกิตติหยุดชะงัก เสียงเคาะประตูดังถี่ขึ้นเรื่อยๆราวกับคนข้างนอกกำลังเร่งเร้าให้เปิดเขามองไปที่ซองเอกสารบนโต๊ะใจเต้นแรงเพราะรู้ดีว่าข้างในนั้นคือระเบิดลูกใหญ่ที่สามารถทำลายคนมีอำนาจสูงสุดในประเทศได้ในพริบตาเขาตัดสินใจไม่เปิดประตู แต่คว้าโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ของสถานีข่าวต่างประเทศที่เขาเคยติดต่อไว้ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับลงเหมือนที่เกิดกับกิติเมื่อครู่ความมืดปกคลุมทุกอย่างเหลือเพียงแสงสว่างสลัวจากหน้าต่างที่ถูกฝนสาดกระหน่ำเสียงฝีเท้าหนักต่อดังใกล้เข้ามาจากทางเดินนอกห้องตามด้วยเสียงโลหะกระแทกกับลูกบิดประตูเหมือนมีใครกำลังพยายามงัดเข้ามาเพื่อนนักข่าวรีบหยิบซองเอกสารกับกล้องถ่ายรูปวิ่งไปยังทางหนีไฟแต่ก่อนที่เขาจะก้าวพ้นธรณีประตูเสียงประตูก็พังลงพร้อมร่างชายสามคนในชุดดำบุกเข้ามาเขาวิ่งลงบันไดอย่างสุดแรงเสียงฝีเท้าของชายชุดดำไล่ตามไม่ห่างเมื่อถึงชั้นล่างเขาเห็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างจอดรออยู่โดยบังเอิญเขากระโดดขึ้นไปตะโกนให้ขี่ออกไปให้เร็วที่สุดมอเตอร์ไซค์พุ่งฝ่าฝนไปยังอาคารของสถานีข่าวต่างประเทศขณะที่ชายชุดดำยังคงไล่ตามด้วยรถตู้สีดำแต่เพราะการจราจรในคืนฝนตกทำให้พวกเขาเสียจังหวะเพื่อนนักข่าวจึงสามารถไปถึงอาคารสถานีได้ทันเวลาเขาวิ่งเข้าไปในสตูดิโอถ่ายทอดสดโดยไม่สนใครทั้งนั้นตะโกนว่าออกอากาศเดี๋ยวนี้และยื่นซองเอกสารให้ผู้ประกาศข่าวพร้อมบอกสั้นๆว่านี่คือความจริงที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้ในเวลาไม่ถึง5 นาทีภาพเอกสารเส้นทางการเงินและชื่อบุคคลอันดับหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังเครือข่ายฟอกเงินก็ถูกใช้ออกไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ตเต็มไปด้วยการแชร์ข้อมูลนี้ในทุกแพลตฟอร์มแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องติดอันดับหนึ่งในไม่กี่ชั่วโมงในคืนนั้นทั้งประเทศสั่นสะเทือนสื่อบางแห่งถูกสั่งปิดแต่ก็สายเกินไปความจริงได้หลุดออกจากกรงและไม่มีทางถูกยัดกลับเข้าไปได้อีกเครือข่ายเริ่มแตกตัวบางคนหลบหนีบางคนถูกจับกุมและบางคนหายสาบสูญไปอย่างลึกลับส่วนกิตติเขาไม่เคยปรากฏตัวต่อสาธารณะอีกเลยมีเพียงข่าวลือว่าเขาหลบไปอยู่ในประเทศห่างไกลใช้ชีวิตอย่างเงียบต่อพร้อมเฝ้ามองว่าโลกที่เขาเสี่ยงชีวิตเพื่อเปิดโปงจะเปลี่ยนไปจริงหรือไม่พระรูปนั้นนั่งนิ่งมือทั้งสองประสานกันบนตักอย่างเกรงเสียงหัวใจของเขาดังราวกับจะทะลุออกมาความเงียบภายในห้องสอบสวนกลับยิ่งทำให้ความกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยต่อเจ้าหน้าที่สอบสวนค่อยๆเลื่อนแฟ้มเอกสารมาตรงหน้าเปิดเผยรูปถ่ายและใบโอนเงินหลายชุดที่ชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้พระรูปนั้นกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากก่อนจะยอมเอ่ยปากด้วยเสียงแผ่วว่าเงินเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการบริจาคธรรมดาแต่เป็นเงินที่ถูกซ่อนเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ บางส่วนได้มาจากการบริจาคของผู้ศรัทธาที่ไม่ต้องการให้มีการบันทึกชื่อและบางส่วนมาจากแหล่งที่ท่านเองก็ไม่อาจพูดออกมาตรงต่อเพราะเกี่ยวพันกับบุคคลที่มีอำนาจเมื่อคำพูดนี้ถูกบันทึกลงในรายงานเจ้าหน้าที่ทุกคนต่างมองหน้ากันพวกเขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่คดีเล็กๆแต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเครือข่ายที่ซับซ้อนกว่านั้นมากการสืบสวนถูกยกระดับขึ้นทันทีพร้อมคำสั่งให้ติดตามบุคคลและเส้นทางการเงินทุกสายที่เชื่อมโยงกับพระรูปนี้ในอีกฟากหนึ่งของสนามบินข่าวการจับกุมเริ่มแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วผ่านโซเชียลมีเดียผู้คนต่างถกเถียงกันอย่างดุเดือดบางส่วนยังเชื่อว่าพระรูปนี้ถูกใส่ร้ายเพื่อทำลายชื่อเสียงในขณะที่อีกหลายคนเริ่มเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ของวัดได้ถูกแปรเปลี่ยนเป็นเครื่องมือของความโลภแสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปสว่างวาบเมื่อประตูห้องสอบสวนเปิดออกพระรูปนั้นถูกนำตัวไปยังสถานที่ลับเพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวรั่วไหลมากกว่านี้แต่ก็ไม่สามารถหยุดกระแสข่าวได้ ผู้สื่อข่าวเริ่มสืบค้นประวัติของพระรูปนี้จนพบว่าในอดีตเคยเดินทางไปต่างประเทศบ่อยครั้ง โดยอ้างว่าเป็นการไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา แต่ทุกการเดินทางกลับมีจำนวนเงินสดมหาศาลติดตัวมาด้วย และนี่คือจุดที่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นเส้นทางลำเลียงเงินข้ามประเทศภายใต้หน้ากากของศาสนา เจ้าหน้าที่สืบสวนเริ่มลงลึกไปในบัญชีการเงินและบันทึกการเดินทางของพระรูปนั้น พวกเขาพบว่าทุกครั้งที่เดินทางไปต่างประเทศจะมีการติดต่อกับบุคคลกลุ่มเดิมซ้ำแต่บุคคลเหล่านี้บางคนเป็นนักธุรกิจระดับนานาชาติบางคนเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงด้านอื้อฉาวข้อมูลเหล่านี้เชื่อมโยงกันเหมือนใยแมงมุมที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนผ้าแห่งความศรัทธาในคืนหนึ่งเจ้าหน้าที่ลับได้รับสายโทรศัพท์จากผู้ให้ข้อมูลนิรนามเสียงปลายสายสั่นเครือบอกเพียงว่าถ้าพวกคุณอยากรู้ความจริงไปที่โกดังริมแม่น้ำคืนนี้อย่าบอกใครทีมสืบสวนจึงตัดสินใจส่งหน่วยภาคสนามไปตรวจสอบอย่างเงียบต่อเมื่อพวกเขาไปถึงโกดังบรรยากาศรอบข้างเงียบกริบมีเพียงแสงไฟสลัวลอดออกมาจากประตูด้านหลังเสียงพูดคุยเบาโตและเสียงเหล็กกระทบกันดังออกมาจากข้างในเมื่อเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปสิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจมีตู้คอนเทนเนอร์หลายใบที่ภายในบรรจุกล่องไม้เรียงซ้อนกันสูงเมื่อเปิดกล่องออกมาก็พบว่าภายในเต็มไปด้วยเงินสดนับพันล้านบาทและวัตถุโบราณล้ำค่าในเอกสารที่ถูกยึดมาพบชื่อวัดหลายแห่งรวมถึงรายชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งในและนอกประเทศหลักฐานเหล่านี้เป็นเหมือนระเบิดเวลาเพราะมันไม่เพียงเปิดโปงพระรูปเดียวแต่ยังพาดพิงไปถึงเครือข่ายข้ามชาติที่ใช้วัดเป็นฉากบังหน้าในการฟอกเงินและลักลอบขนสมบัติข่าวการค้นพบนี้ถูกเก็บเป็นความลับในระดับสูงสุดแต่ไม่นานนักก็มีข้อมูลรั่วไหลออกมาทำให้ทั้งประเทศตกตะลึงและเริ่มตั้งคำถามว่ามีวัดอีกกี่แห่งที่เป็นเพียงฉากละครของอำนาจและความโลภในที่สุดวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงศาลกลางกรุงเทพมหานครเต็มไปด้วยผู้คนจากทุกสารทิศทั้งสื่อมวลชนนักข่าวและประชาชนที่ติดตามข่าวนี้มาหลายเดือนเสียงชัตเตอร์กล้องดังต่อเนื่องเมื่อพระรูปนั้นถูกนำตัวเข้ามาในห้องพิจารณาคดีในชุดจีวรสีหม่นที่ถูกเจ้าหน้าที่เรือนจำจัดให้ใบหน้าที่เคยสงบนิ่งและเปี่ยมด้วยบารมีบัดนี้ดูซีดเซียวและมีแววตาหวาดหวั่นอัยการยืนขึ้นพร้อมแฟ้มหลักฐานหนาหลายร้อยหน้าเขาเริ่มเล่าลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่การสืบสวนแรกเริ่มจนถึงการพบโกดังริมแม่น้ำที่บรรจุเงินสดและวัตถุโบราณจำนวนมหาศาลเขาชี้ให้ศาลเห็นภาพถ่ายกล่องเงินสดสมุดบัญชีและรายชื่อเครือข่ายที่เกี่ยวข้องรวมถึงพยานบุคคลที่ยืนยันว่าพระรูปนี้เป็นผู้สั่งการทุกขั้นตอนฝ่ายจำเลยพยายามโต้แย้งอ้างว่าพระรูปนี้ถูกกลั่นแกล้งเพราะขัดผลประโยชน์ของผู้มีอำนาจแต่ทุกคำปฏิเสธกลับถูกหักล้างด้วยหลักฐานที่แน่นหนาไม่ว่าจะเป็นบันทึกการเดินทางการโอนเงินข้ามประเทศหรือข้อความสื่อสารที่เจ้าหน้าที่สามารถกู้คืนได้จากโทรศัพท์มือถือเมื่อพยานปากสำคัญซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยใกล้ชิดขึ้นให้การเขากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าผมเคยศรัทธาท่านเหมือนพ่อแต่เมื่อรู้ความจริงว่าท่านใช้วัดเป็นที่ฟอกเงินและขนสมบัติผมไม่อาจทนอยู่ได้อีกต่อไปคำพูดนี้ทำให้บรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเงียบงันราวกับทุกคนกำลังรับรู้ว่าภาพลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเห็นนั้นได้พังทลายลงแล้วหลังการไต่สวนยาวนานหลายชั่วโมง ผู้พิพากษาจึงอ่านคำตัดสินด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเพราะรูปนี้ถูกพิพากษาว่ามีความผิดฐานฟอกเงิน ลักลอบนำวัตถุโบราณออกนอกประเทศ และมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต พร้อมยึดทรัพย์สินทั้งหมดคืนให้แผ่นดินทันทีที่สิ้นคำพิพากษาเสียงฮือฮาดังก้องไปทั่วห้อง บางคนหลั่งน้ำตาด้วยความผิดหวังบางคนรู้สึกโล่งใจที่ความจริงได้รับการเปิดเผยในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจและกรมศิลปากรได้เริ่มดำเนินการขอ